สวัสดีครับพบกับเรา FRIENDSHIP
Studio.
นะครับผมวันนี้ ก็พบกับรายการหนีแม่เที่ยว EP 6 ละหนีแม่เที่ยวอีกแล้วนะคลิปนี้ ก็วันนี้เราก็จะเดินทางไปที่น้ำตกเปงเต้านะฮะอันนี้คือส่วนมากคนโบราณรู้นะฮะแต่คนยุคใหม่ไม่รู้ เท่าไหร่นะฮะมันเป็นน้ำตกนะฮะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ มันก็อยู่ในหมู่บ้านเปงเต้านะครับทุกคน ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปละเจอกัน
เนี่ยเป็นหมู่บ้าน ก็ เลี้ยงหมูพันธุ์ในน้ำที่สุดเลยนะอะไรบ้านตัวอย่าง อัดชูมวยมิวเยเจว่ะ ตั้งอย่างเอาอ่ะโอ้ตายตายตาย เอาเลย ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายคลิปแล้วโอ้โหถนนทุลักทุเลมากครับทุกคน
ถ่ายอยู่
ถ่ายนาแล้วไอ้โง่อยู่
ทุกคนโห คือเส้นทางคือง่ายมากทุกคน
ใช่ใช่
มันเป็นหล่อแบบทางยางเลยอ่ะ มันสวย <laughs> ผมจะให้ทุกคนดูนะ นี่มันเป็นยางแบบนี้เลยแบบมันจะมีระบบเต้นอัตโนมัตินะทุกคนไม่จำเป็นต้องเต้นก็ได้ถ้ามาแบบ เปิดเพลงแล้วมันจะเต้นแบบอัตโนมัติที่นี่ เส้นทางนี้มันดูดีนะ
มีโบสถ์ สัตว์
ฮะ
มีโบสถ์แล้ว
นี่เพราะว่าหมู่บ้านนี้เขานับถือศาสนาคริสต์ นะทุกคนหมู่บ้านนี้เขานับถือศาสนาคริสต์ มันจะเป็นอะไรอ่ะ เขาเรียกว่า มันก็ไม่ชื่อว่าหมู่บ้านเปงเต้าหรอกนะ อันที่เขาชื่อว่าเป็นห้องชื่อว่า
นะ
แบบ เขตอ่ะ
เขียนแล้วเขียนได้
เป็นเขตเปงเต้าอะไรเงี้ย มันจะเป็นเขตเปงเต้านะทุกคนมันจะมีหลายๆหมู่บ้านอยู่รวมกันเลยแต่เขาจะเรียกว่าเปงเต้านะอธิบายไม่เป็นหรอก
อำเภอไอ้สัตว์อำเภอเว้ย
ผมไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ มัน
อำเภอ
ส่วนมากจะเป็น
นี่อำเภอ
ชนเผ่ามูเซอร์นะที่อาศัยอยู่ตรงนี้นะทุกคน อาคา มูเซอร์หรือว่าอาคานะฮะส่วนมาก นี่ทุกคนผมจะให้ทุกคนดูวิวนะ ว้าว
เดี๋ยวซื้อหมะม่วงเมื่อ
นี่นะครับอากูมาขายถึงนี่เลยอากูอ่ะ ไปเราก็จะเดินทางต่อกันทุกคน เราก็จะเดินทางไปซื้ออีกหมู่บ้านหนึ่งนะฮะมันจะเป็นแบบร้านขายของ ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปละ อันนี้ก็มันเป็นหลายหมู่บ้านมากที่อยู่รวมกันอ่ะ นี่ทุกคนว้าวดอกไม้เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูวิวนะ แป๊บนึง มันมีต้นไม้บังอ่ะ แบบนะ โอ้โหเส้นทางคือง่ายมากทุกคน เดินทางสะดวกมากและมันแบบดีมากจริงๆ1
ได้วิวได้วิว
2 3ว้าว
มีนาน้ำมีข้าว
สวยมาก นี่ข้างหน้านู้นก็จะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะ นี่คือแปลงผักของ ส่วนมากเขาก็จะทำ เขาจะเป็น เกษตรกรนะส่วนมากนะจะเลี้ยงหมูอะไรอย่างนี้ ว้าว หน้าฝนสวยกว่านี้นะผมว่าแต่เมื่อวานฝนตกนะทุกคน นี่ คือวิว ว้าว โอ้ถึงแล้วนะโคตรวิวโคตรสวยอ่ะ ตรงนู้นโอ้เส้นทาง ทุกคนนะตรงนู้นก็สวย นี่ โอเคขอเดินทาง ก่อนนะทุกคน ตอนนี้เราถึงทางที่ยากที่สุดแล้วนะเพราะมันจะเป็น ดอยนะเราต้องขับขึ้นดอยนี่ โว้ โว้ ใครมาก็ขับระมัดระวังกันหน่อยนะทุกคน
อะไรวะ
<laughs> ผมมาลุ้นรถเราจะได้ไหมเนี่ย รถเราแบบมันเก่ามากเลย อันนี้เกียร์หนึ่งนะ ขับยึกยักเยี่ยว อันตรายมากทุกคน ขับดีๆหน่อยนะใครมาก็ยังมีอีก ใช่ตรงนี้มาใจตรงนี้
ไอ้จะลืมตังอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
ไอ้งอกขึ้นมาอะไรแล้วนะ ไอ้อย่างใจตั้งเหรอเนี่ยก็ต้องเนี่ยนะ
อันนี้ใจกล้ากับมาซื้อนี่อ่ะโอ้ย เมื่อกี้หัวผมโดนไม้โคตรเจ็บเลย
กำเป็ดเกี้ย
ไป
ดีมั้ยดีมั้ย
นี่ถึงตรงนี้แหละ
นี่เหรอ
ใช่แล้วตรงนี้ข้างบนไม่ใช่นะข้างบนไปหมู่บ้านอันนี้คือตรงนี้แหละใช่เราขับมาจะมีทางแยกนะทุกคน
ก่อนตั้ง
ทางแยกทางล่างไม่ใช่นะเมื่อกี้อ่ะพี่หนุ่มตาเกือบ
ลืมครับลืมครับ
ต้องไปข้างบนนะ
ลืมครับไม่ได้มานานครับลืมครับ
นี่
โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้
เส้นทางค่อนข้างยากนะแต่วิวสวยมากทุกคน เมื่อวานฝนตกด้วยดิ ใบไม้มันก็จะแบบเขียวกระจีนะ ว้าว โอเคทุกคนขอเดินทางก่อนนะ แล้วตอนนี้ทุกคนเรามาถึงแล้วนี่บรรยากาศรอบๆว้าว เดี๋ยวแป๊บนึงโอเคมา
ก็อยู่
ว้าว สวยมากนะทุกคน
ถ่ายเนี่ยถ่ายขาเนี่ยนะ
ทำไมเราไม่เอามอเตอร์ไซค์เข้ามานะเพราะว่าทางมันเล็กมากนี่
ที่จริงมอไซค์ผมเข้ามาได้นะจริงผมเข้ามาได้เลย
เอาเข้ามาได้ก็เอาเลย
ฟอซ่าที่
เอามาเลยเอามาเลยแล้วตกดอยเนี่ย
กูบ่ละสังเกต
บรรยากาศโอ้โหดีมากทุกคน กลิ่นแบบธรรมชาติเข้าจมูกเลย เพราะว่าเมื่อวานฝนตกด้วยไง ว้าว ทุกคนได้ยินเสียงน้ำตกป่ะ เดี๋ยวนะเจ๊ ไอ้เหี้ยตกใจคนอื่นนะ ทุกคนนะผมว่า ตรงนี้คือทางขึ้นไปอีกนะมันจะมีหลายชั้นมากเลย มันมีหลายชั้นนะนี่คือชั้นแรกเลยเราจะอยู่ชั้นแรกเราจะไม่ขึ้นไปนะเพราะว่า
ไอ้เหี้ยตกเลย
ฝนตกมันลื่นด้วยกลัวเป็นอันตรายนะทุกคน นี่ทางลง ว้าว
อันนี้คือเสื้อเมียกู
ครับก็
ถ้าฝนไม่ตกน้ำจะใสกว่านี้ ว้าว นี่คือ ทางลง บรรยากาศดีมากทุกคน ว้าว ระวังลื่นนะ
ไอ้เที่ยวที่ไหนในพออาเจ๊
ไปทางไหนดี
เที่ยวไหนอ่ะ แล้วเที่ยวไหน
ไม่รู้ โอ้ทุกคน น้ำอย่างเย็นอ่ะ ว้าวนี่ก็คือโฉมหน้าน้ำตกที่เรามานะ ที่ชื่อว่าเปงเอาน้ำตกเปงเต้านะทุกคนคนสมัยก่อน เขานิยมมานะทุกคนคนสมัยก่อนไม่ใช่หรอกคนแบบ ยังไงอะ
ยุค20 2K แบบนี้
ยุค90อะไรเงี้ยเขารู้จักนะแต่สมัยใหม่ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะ นี่ตอนนี้เขาจะก่อไฟได้นะมีฟืนให้เลย นี่ โคตรดีอ่ะตอนนี้ก่อไฟได้เพราะว่า เราคงจะไม่ได้ก่อนะเพราะว่าเราไม่เอาอะไรมาเลย บรรยากาศดีมากจริงๆทุกคน ว้าว นี่ มีคนขึ้นไปชั้นบนนั้นด้วย โคตรสวยเลย โอ้ บรรยากาศดีมาก นี่คือรอบๆนะ แบบโคตรธรรมชาติเลย และนี่ก็พระ โอ้
ครั้งแรกในรอบกี่ปีครับเนี่ย ในรอบกี่เดือนครับ
ในรอบกี่เดือนไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ละตอนที่มาล่าสุดก็ประมาณ
มากับไอ้นนท์นะครับ
สงกรานต์อะ ที่เรามา แต่วันนี้เราคงจะไม่ได้เล่นน้ำให้ทุกคนดูแล้วเพราะว่า มันหนาวมากจริงๆทุกคนวันนี้แดดไม่ออกเลยนะเพราะว่าเมื่อวานฝนตกแล้วหมอก เมฆคือเยอะมาก เราจะไม่ได้เล่นน้ำเลยเพราะว่ามันหนาวแค่จะลงเล่นอย่างนี้นะไม่ใช่อาบทั้งตัวนะถ้าแบบแดดออกนี่จะเล่นอยู่ อันนี้คือแดดไม่ออกไงเพราะว่ามันหนาว ข้างบนผมว่าน่าจะมีหลายชั้นนะผมจำไม่ได้ผมเคยขึ้นไปอยู่นะ ประมาณ 4-5 ชั้นมั้งผมขึ้นไปนะแต่สุดยังไม่สุดนะผมว่านะ โอเคทุกคนขอไปพักแป๊บนึงเดินทางมาเหนื่อยมากเลย คือเส้นทางเดินทางง่ายนะสะดวกดีโอเค เฮ้ยทุกคนอันนี้เราก็มาถึงสักพักแล้วนะ ผมหิวมากเลยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปหาวัตถุดิบนะทุกคนมา โอ้ย
ก่อนแรกเราต้อง
โคตรหิวอ่ะ
ผลไม้ป่าไง ผลไม้ป่านะ
ตอนนี้เราก็จะไปหาผลไม้ก่อนนะ
ใช่ ใช่ครับต้องหาผลไม้ป่า
คือทุกคน ไหนตะกล้องฝากเสื้อหน่อยฮะ
อาสาพี่เข็ม นำทัพไปนะครับ
เราต้องดูนะว่าผลไม้ป่า เราต้องดูที่มันเป็นแบบต้นไม้ที่อุดมสมบูรณ์นะที่มันจะมีผลไม้นะทุกคนมา
ใช่ครับ ที่มาจากธรรมชาตินะครับ โอ้ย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 
โอ้ย โอ้
โอ้โห
โห ทุกคน
โอ้โหนี่นะครับ
อันแรก
คือผลไม้สองชนิดนะครับนี่คืออะไร นี่คือมะม่วงดอง
มะม่วงจากแอฟริกานะ
ใช่ใช่
นี่ตอนนี้เราก็มาจอดซื้อ ผลไม้ดอง
ย้อนอยากจะทำ
เราจะซื้ออะไรบ้างนะ
ใช่ดองจากแอฟริกาอันนี้คือ ลูกเห็ดนะครับ
อะไร
เห็ดหมาครับ
องุ่นเนี่ย
ลูกเห็ดอะไรเขาเรียกองุ่น
อันนี้คือองุ่นนะครับ
นี่
อันนี้คือทรายสำเร็จรูปที่มีรสชาติของ น้ำตาลกับพริกนะครับ
ฮะ
เป็นชายธรรมชาติ ทรายธรรมชาตินะครับ
ชายหรือทรายอ่ะ
ทรายนะครับ
นี่ทุกคนวัตถุดิบแรกเราก็ได้เป็น ผลไม้ดองนะผลไม้มะม่วงดองจากแอฟริกาแล้วอันนี้
อันนี้คือ
ลูกเห็บหมาอะไรที่ไม่รู้นะ
โอ้ยไม่ใช่นะครับองุ่น อันนี้คือชายธรรมชาตินะครับ
ทรายหรือ ชายหรือ
มารู
ทราย้
อภินิหารกันนะครับถ้า นี่ คอยดูนะครับนี่ครับ
อะไรมึงวะ
นี่ผสมกันนะครับเนี่ย นี่เป็นไงสีเปลี่ยน
ทุกคนไปหาวัตถุดิบต่อ ไป
สีมันเปลี่ยนอะ
แล้วทุกคนตอนนี้เราเห็นผลไม้แล้วปะอยากมีโปรตีนอะโอ้ยไม่ใช่โปรตีน อยากกินแบบน้ำเย็นๆอะไรเงี้ยปะ เราจะลงไปท่อง ที่ทรายนะที่ทรายมันจะเป็นน้ำแบบเย็นมากเลยนะทุกคน มา โอ้โห ทุกคนตอนนี้ผมหามาสักพักแล้วยังไม่ได้เลยน้ำเย็นๆอ่ะ นั่นนะ เราต้องดูบริเวณทรายนี่นะมันอาจจะมี อะไรฝังไว้ก็ได้นะไหนถอดนาฬิกาก่อน กดเปลี่ยนน้ำนะ มันช่วยหาดี เนี่ยมันกินวัตถุดิบอ่ะ มันกินวัตถุดิบก่อนนะทุกคนคือไม่ช่วยอะไรเลย มาเราต้อง ดูทรายนะทุกคน มันจะมีแบบอะไรขาวๆโผล่มานะถ้ามันจะมีน้ำเย็นๆนะ ลงมาตะกล้อง
หนับหนับลึกลึก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้าวทุกคน นี่ โอ้ โห โอ้ นี่คือ น้ำเย็นๆที่เราตามหา แล้วก็เจอวัตถุดิบที่สองแล้วนะ นี่
เอออร่อยไง
คือกินไม่รอนเลยเหรอ
อร่อยอ่ะ
มาคำดิ นี้เราก็จะมารีวิวที่วัตถุดิบที่ผลไม้ป่านะที่เราไปเอามานะ คือดองไว้ด้วยนะผลไม้ป่าชนิดนี้นะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้เขาเรียกว่าน้ำ ไม่รู้เหมือนกันนะ
จูแมนจี้ จูแมนจี้นะครับนี่จูแมนจี้ คืออะไรวะ
มึงอ่านไงเนี่ย
จูแมนจี้ไง
เราจะไม่พูด
คือ
ชื่อสินค้านะก็ติดลิขสิทธิ์นะทุกคน นี่อร่อยมากเดี๋ยวผมจะมาเปิดดู
โอ้เค็มปีอะ
รสชาติเหมือนส้มตำเลยไม่กินละเอาไป แล้วตอนนี้เราก็จะไปหาวัตถุดิบอะไรต่อแล้วไม่อิ่มเลยอ่ะมีแค่นี้อ่ะมีแค่ผลไม้อ่ะ
อ๋อเราต้องไปหา
เราต้องไปหาแป้ง
บ้อ งไม้รองนะครับบ้องไม้ดองบ้องไม้ดองอ่ะ
ไป
ไป
เดี๋ยวจะขึ้นไปทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมาข้างบนแล้วดู ผมดูเหมือนคนป่าปะ เนี่ยนะ เราก็จะไปหา อะไรนะ
บ้องไม้ดองนะครับ
บ้องไม้ดองนะทุกคนมาตามมาตามมา
บ้องไม้ดองนะ
เราต้องหาลักษณะในโขดหินนะโขดหินมันอาจจะมี บ้องไม้ดองที่เขาดองไว้นะคนพื้นที่เขาแอบมาดองไว้เราก็จะมาแอบขโมยไปกินนะคน นี่เขาอยู่ตรงนั้นนะเขาไม่เห็นเรานะ เขาไม่เห็นเราเลย เราดูโขดหินก่อนนะเนี่ย อันนี้ไม่ใช่นะนี่ไม่ใช่บ้องไม้ดองนะกินไม่ได้นะทุกคนไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ยตะกล้องตะกล้อง นี่ วัตถุดิบที่3บ้องไม้ดองที่พูดถึงนะทุกคนนี่ คือเป็นสัวซือซา ที่ดองมาจากไม้ชนิดหนึ่งนะทุกคนที่มาจากประเทศจีน
โหหน้านี้เนี่ย วงหลังนี่เขาเห็นไงเนี่ย
โอ้ยโทษโทษโทษ
โชว์หน้านี่
นี่
มีบ้องไม้ครับ
นี่ก็เป็นสาหร่ายนะรูปจะเป็นสาหร่ายแบบนี้
บ้องไม้
บ้
บ้องไม้
องไม้นะบ้องจากประเทศจีนนะทุกคน
นี่คือบ้อง ครับ ใช่ใช่
นี่เขาเอามาดองไว้นะ
แน่นอน คือบ้องไม้
หาต่อดิรออะไรอะ ทุกคน ผมตอนนี้ผมกำลังจะไปหาเมล็ด ทานตะวันนะที่คนพื้นที่ที่เขาปลูกไว้แล้วเขาแบบ เก็บเกี่ยวแล้วมาซ่อนไว้ตรงนี้นะ ตอนนี้ผมหามาสักพักแล้วเริ่มเหนื่อยแล้วทุกคน แล้ว เหนื่อยแล้วไม่กลัวนะกลัวไม่อิ่มท้องมากกว่าหาต่อ นี่เมล็ดทานตะวันนะเขาอาจจะแอบไว้ตรงแบบขอนไม้ แบบนี้ก็ได้นะทุกคนดูดีๆนะ นี่ใต้นี้มีไหมนะ ใต้นี้ไม่มี แล้วเนี่ย ในนี้เขาไม่น่ามีเพราะมันอัดเกินนะเรามาดูที่อันใหญ่ๆนี้ก่อนนะ โหมีแต่ตั๊กแตน้อยอ่ะ โห นี่ไม้เดินความไว้กว่า เฮ้ย โว้ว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 นี่ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะคนพื้นที่เขาแอบมาใส่ไว้อ่ะ นี่ เขาเก็บเกี่ยวแล้วใส่ถุงแบบนี้แล้วก็มาซ่อนไว้ตรงนี้นะ นี่ แล้วก็จะเอาเก็บไปขายนะทุกคนตอนนี้เราก็ มาขโมยกินนะ นี่ ว้าวอันนี้เขาไม่ได้ขโมยนะ คนเขาเห็นอยู่แล้วนะโน่นโน่นมีคนมา นี่ เมล็ดทานตะวันนะ เรากินแล้วเราจะได้แบบน้ำมันด้วยนะร่างกายเรา เอาไปเก้ แล้วผมจะหาต่อ ไม่ยอมแพ้นะ แค่นี้ยังไม่พอนะ มาตามมา แถวนี้ผมว่าน่าจะไม่มีอาหารนะเพราะว่าที่มันดูแบบดินถล่มเกินไปนะเขาเอาจะอาหาร เขาไม่น่าจะเอาอาหารมาซ่อนไว้ตรงนี้นะผมจะไปทางนู้น มา อันนี้ก็ไม่ช่วยอะไรเลยเอาจะนั่งกินวัตถุดิบที่ผมหามานะนี่ บ้องไม้ดองก็แก่แล้วเดี๋ยวทุกคนตอนนี้ผมหาวัตถุดิบมาสักพักแล้วผมเหนื่อยมากและ ผม ที่ผมไปหาวัตถุดิบมามันก็เป็นประมาณนี้
เย้
ว้าว
ไม่มีนะไม่มีนะครับ
อันนี้หาเอง
หาเองครับ
หาเอง
ว้าวนี่ก็คือ
ก็ไม่มีนะ
แหล่แพะโต๊ะนะ
ครับ
เฮ้ยหมดมัน
ไม่ได้กินไม่ได้แอบกินนะครับ
ไม่ได้แอบกิน
ไม่กินนะครับมันหมดตามธรรมชาติอันนี้ก็เหลือเยอะมากเลยนะดู
นี่ <laughs> คือทุกคนเมื่อกี้ ผมถ่ายอยู่ดีๆนะเครื่องเต็ม
ภาพตัดนะ
ภาพตัดนะเลยกินระหว่างรอเหลือวัตถุดิบที่เราไปหามาก็เหลือแค่นี้นะมารีวิวนี้ก่อนเลยนี่ เดี๋ยวเท่านี้
ส่วนมันไกนี่เป็นสีเขียวแบบนี้วะ
เมื่อกี้อันนี้ผมแวะไปหาผลไม้มาอีกนะเมื่อกี้ผลไม้ไม่พอ
ใช่ครับ
นี่ อันนี้เอามือจับนะ อย่าดราม่านะจับเองกินเองทุกคน นี่
ท้องกับท้องผม
ดูไม่น่ากินเท่าไหร่เลยในมือผมอ่ะ อร่อย ขนาดนี้ยังไม่ได้ยำนะแกะมาก็เอามา คลุกๆกันนะอร่อยมาก นี่ผลไม้ป่าที่เราไปหาเสริมมาเมื่อกี้นะ จะได้เป็น มะกอกนะ โอ้ มีพริกเกลือด้วยมาชิมเลย โคตรอร่อยอ่ะ อีกคำหนึ่ง นี่ก็คือ มะม่วงปะ
นี่คืออะไรครับเนี่ย น้ำแร่
น้ำแร่ธรรมชาตินะ
ก็คือเอาง่ายๆก็คือน้ำอะไรวะ
นี่น้ำแร่ธรรมชาตินะทุกคนว่าจะเห็นเป็นสีนี้มันเป็นน้ำแร่ธรรมชาติจริงๆที่เป็นสีใสๆอ่ะนั่นไม่ใช่จริงนะนี่คือจริงนะ
จริงนะ
จะมี
เอาง่ายๆคือน้ำยาอมตะ น้ำยาอมตะน้ำยาอมตะ อมตะครับนี่น้ำยาอมตะ อมตะ นี่ไง เนี่ยมีพลังอ่ะ น้ำยาอมตะครับเนี่ยดู
คือมึงดูการ์ตูนเวอร์เกิน
เอาง่ายๆคือสุงหอคงไปเชิญพระไตรปิฎกแล้วก็พระไตรปิฎกอ่ะให้น้ำแร่น้ำยาอมตะอันนี้มานะ เอาง่ายคือผม
ไปเลย
เอาน้ำแร่ไงเนี่ย น้ำแร่ครับเนี่ยน้ำแร่
มา
น้ำแร่น้ำคน
ไม่ต้องไปสนใจทุกคน เดี๋ยวยาวเดี๋ยวยาวทั้งคืนอะ
อร่อยด้วยนะเนี่ย เนี่ย
แล้วผมจะไปรีวิวนะ
เอาจริง
สวัสดีครับพบกับผม FRIENDSHIP STUDIO นะ ก็วันนี้ เราเดินทางมาในป่าดับชื้นมาก ป่าดิบนะ ระวังนะทุกคนป่าดิบ ช่วงนี้มันจะมีสัตว์ร้ายเยอะมาก และตอนนี้เรามาอยู่ที่น้ำตก ที่มี สัตว์ร้ายเยอะนะอันตราย
อะไรเนี่ย
และตอนนี้เราก็จะเดินทางไปที่น้ำตกนะ โอ้ อากาศเย็นสบายมาก และ ในนั้นอาจจะมีอนาคอนดาอยู่ และผมจะไม่ ลงไปนะ ผมกลัวอนาคอนดากิน แล้วตอนนี้อาจจะมีจระเข้หรือทากดิบมาดูดเลือดเราก็เป็นไปได้นะโอ้ไม่ แล้วก็จะได้ไปถึงไหนเนี่ยมา และนี่ทุกคนเรามานี่คือน้ำตก ว้าว วิวสวยมาก อากาศเย็นมาก ไหลโคตรสูงเลยน้ำตกเนี้ยเขาเรียกว่าน้ำตกเปงเต้านะ มาได้นะมาทั้งเส้นทางหมู่บ้านผมนะมันจะมีเส้นทางนะแล้วขับมาตรงๆเลยไม่ต้องเลี้ยวนะ และเราจะขึ้นดอยมาเมื่อกี้ไง มันจะมีทางแยกนะทางแยกข้างล่างไม่ใช่นะต้องมีทางแยกข้างบนนะ ต้องลงล่างนะเราก็จะมาถึงที่น้ำตกนี้เลย น้ำตกนี้จะมีหลายชั้นมาก แต่ผมวันนี้อาจจะไม่ได้ขึ้นไปนะทุกคน เพราะว่า ฝนเพิ่งตกนะมันอันตรายมันลื่นอะไรอย่างนี้นะแล้วก็เสื้อผ้าเราใส่แบบเสื้อผ้าชิวๆมา ทุกคน ว้าว น้ำเย็นมาก สวัสดีครับผมโจโฉนะครับผม วันนี้เราก็ <laughs> เจบรรยากาศดีมากนะถ้าแดดออกจะดีกว่านี้เพราะว่า มันก็เป็นคนละ feel ไงในเรื่องมา feel แบบ กลิ่นธรรมชาติแบบโคตรแน่นเลยทุกคน แบบใบไม้มันเขียวมากถ้าเราตอนมาแบบฝนไม่ตกปะใบไม้มันจะมีฝุ่นคุกอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้แบบฝนตกแล้วใบไม้มันแบบ สวยมากสวยงามมาก โอ้ ระวังนะนี่มันเป็นทรายดูดนะทุกคน น้ำตกก็แค่นี้เลย ไม่มีอะไรมากนะ มาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งนะหน้าร้อนควรมาทุกคน ถ้าใครอยากขึ้นบนก็มันจะมีเส้นทางให้เลยนะถ้าใครขึ้นไปก็ระมัดระวังกันด้วยนะทุกคน นะ ใช่ ว้าว มันจะลงมาข้างบนเลย มันก็เป็นแม่น้ำสายเดียวกันนะตรงนี้ทำไมมันมาโผล่ตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว้าว สวยงามมาก โคตรสวยเลยทุกคน ไปเราไปข้างล่างกันต่อ เส้นทางค่อนข้างยากเลยเนี่ย ผมว่าแค่นี้พอนะเพราะว่าข้างล่างมันก็ไม่ค่อยมีอะไรแต่มันสวยมากเลย เราถ่ายตรงนี้ก็พอแล้ว ว้าว นี่มันจะเป็นแม่น้ำไหลไปเลยแล้วจะมีโขดหินนะ เราสามารถมานั่งกินอาหารกันได้นะทุกคน ใครมาก็มากินอาหารก็เก็บขยะกันด้วยนะ รักษาธรรมชาตินะ นี่ ก็อย่างสวยเลย มันจะเป็นภูเขาอะไรอย่างนี้นะ เมื่อกี้ผมเห็นเขาเอา ขนหินไปข้างบนด้วยโคตรเยอะเลย หินนี้ก็มีตามธรรมชาตินะ เนี่ย แนะนำมาทุกคนหน้าร้อนมันสวยงามมาก โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ แค่มารีวิว และมาเที่ยวเฉยๆนะทุกคนมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งนะ ถ้าใครมาเชียงตุงก็แวะมาเที่ยวได้นะมาอุดหนุนคนที่เขาขายของตามหมู่บ้านอะไรนี้ก็ได้นะถ้าใครไม่ได้เตรียมอาหารอะไรมาก็นะ และใครมาก็เก็บ อีกอย่างหนึ่งนะเก็บขยะด้วยนะทุกคนเราต้องรักษาธรรมชาตินะ เพราะว่าพลาสติกมันย่อยยากมากเลยอยากให้ทุกคนเก็บขยะแล้วไปทิ้ง ถังนะไปทิ้งที่ถังขยะด้วยนะห้ามทิ้งข้างทาง โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน ก็ประมาณนี้แหละ โอเคบรรยากาศ รอบๆนะ ก่อนจบคลิปทุกคนตากล้องหมุน ว้าวสวยงามมาก มุมถ่ายรูปอย่างเยอะนะทุกคนอยากถ่ายมุมนี้ก็ได้มุมนั้นก็ได้นะได้หมดเลยเพราะว่ามันสวยงามแบบธรรมชาติ ผมโคตรชอบเลยธรรมชาติแบบนี้นะทุกคน อยากมานอนค้างอยู่นะ สวยงามมาก โอเคทุกคน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็ขอตัวไปก่อนนะถ้าใครชอบคลิปนี้ เฮ้ยถ้าใครดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ให้ช่อง FRIENDSHIP STUDIO ด้วยนะมุ่งสู่ 1,000 Subscriber โอเค เฮ้ย ได้มา พักผ่อนนะ ตามธรรมชาติแบบนี้แล้วรู้สึกดีมากเลยบรรยากาศโคตรดีนะเมื่อวานฝนตกด้วย และกลิ่นธรรมชาติมันตีเข้าจมูกมากเลยผมก็ชอบเลยกลิ่นแบบเนี้ย โอเคทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปใหม่นะเราจะไปไหนกันต่อก็รอติดตามชมคลิปใหม่นั้นเลย เจอกันทุกคน นี่นะขยะ นะเราเก็บไปบ้านด้วยนะทุกคนเรากินนะไม่ใช่เอาไปทิ้งนะเราต้องรักษาธรรมชาตินะทุกคน นี่
เอ็งเปียไหม
อีแบบกว่า